ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นบทที่ 6 ในเรื่องของโครงสร้างประโยคในภาษาไทย ในโครงสร้างประโยคในภาษาไทยจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะในเรื่องของโครงสร้างประโยคก่อนที่เราจะได้รู้ถึงรายละเอียดของประโยคนะคะ สิ่งสำคัญที่จะต้องเรียนรู้ไปก่อนนั้นนะคะ ก็จะมีเรื่องของพยางค์คำแล้วก็วลีค่ะ เรารู้ความหมายของคำทั้ง3คำนี้แล้วหรือยังเอ่ย พยางค์คำแล้วก็วลี เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ค่ะ มาเริ่มที่คำแรกนะคะคำว่าพยางค์ พยางค์เนี่ยหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาแต่ละครั้งนะคะ ในคำคำหนึ่งเนี่ยสามารถเปล่งออกมาได้หลายๆพยางค์ ในพยางค์หนึ่งเนี่ยอาจจะมีความหมายหรือว่าไม่มีก็ได้ ต่อมานะคะเรามาดูนะคะส่วนประกอบของพยางค์คุ้นๆกันไหมเอ่ยเราเคยเรียนกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะสรุปให้ฟังนะคะว่าส่วนประกอบของพยางค์เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการประสมอักษรในพยางค์นั้นๆนะคะว่ามีอยู่4ประเภทด้วยกันนะคะ มี3ส่วนนะคะ4ส่วน 4ส่วนพิเศษแล้วก็5ส่วนค่ะ คำที่2ที่เราจะต้องมารู้นะคะก็คือคำว่าคำ คำเนี่ยคือเสียงพูดนะคะ เสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งๆนะคะ หรือจะเป็นเสียงพูดหรือว่าลายลักษณ์อักษรที่เขียนหรือว่าพิมพ์ขึ้นมาเพื่อแสดงความคิดก็ได้ นะคะ ทีนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคำว่าคำเนี่ยยังหมายถึงพยางค์ได้อีกด้วย เป็นยังไงนั้นนะคะ หมายถึงส่วนย่อยของวรรคหรือว่าบาทในฉันนะคะแต่ว่าแต่ละพยางค์เนี่ยถือว่าเป็นคำหนึ่งนะคะสองวรรคของคำกลอนนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าเวลาที่เราแต่งกลอนใช่ไหมคะก็จะบอกว่ามีทั้งหมดกี่คำ อย่างสมมุติอย่างเช่นกลอน8อย่างเงี้ยค่ะ มี8คำ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือ8พยางค์นั่นเองนะคะ แล้วก็ความหมายที่3นะคะที่ ราชบัณฑิตยสถานได้ให้ความหมายเอาไว้นะคะ บอกว่าคือลักษณะนามของเสียงพูด เช่นพูดคำหนึ่ง ลักษณะนามบอกจำพวกของเคี้ยวของกินนะคะ อย่างเช่นข้าวคำหนึ่งนะคะ แล้วก็ลักษณะนามเรียกสองวรรคของคำกลอนนะคะ ว่าคำหนึ่งนั่นเองค่ะค่ะ เราก็ได้รู้ความหมายของคำกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้โดยสรุปเนี่ยคำเนี่ยก็จะหมายถึงเสียงที่เราเปล่งออกมานะคะ แล้วก็จะต้องมีความหมายนะคะ จะมีกี่พยางค์ก็ได้ค่ะ รู้จักคำไปแล้ว ต่อมาก็จะเป็นวลีนะคะ วลีเนี่ยหมายถึงคำสองคำขึ้นไปนำมาเรียงกัน สามารถสื่อความได้ แต่ยังไม่ถือว่าเป็นประโยคนะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของประโยคเท่านั้นเอง เนื่องจากว่าวลีเนี่ยยังถือว่ามีความหมายไม่สมบูรณ์นะคะ จะต้อง ไม่สามารถที่จะใช้แบบตามลำพังได้ จะต้องเป็นส่วนประกอบส่วนใดส่วนหนึ่งของประโยคนั่นเอง ทีนี้ก็มาถึงในเรื่องของประโยคนะคะ ประโยคเนี่ยหมายถึงคำหรือว่ากลุ่มคำที่นำมาเรียงต่อกัน และมีความหมายครบถ้วนสมบูรณ์ เรามาดูส่วนประกอบของประโยคนะคะว่ามีอะไรบ้าง ประโยคนะคะสามารถแบ่งย่อยออกมานะคะได้เป็นภาคประธานและภาคแสดง โดยที่ภาคแสดงเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็นกริยานะคะส่วนขยายกริยา กรรม แล้วก็ส่วนขยายกรรมค่ะ ทีนี้เรามาดูการวิเคราะห์ส่วนประกอบของประโยคนะคะที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าประโยคเนี่ยก็จะแบ่งออกมาได้เป็นภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงนะคะ ในภาคประธานนะคะก็จะมีประธานแล้วก็ส่วนขยายประธาน ภาคแสดงก็จะมีกริยา นะคะมีกรรมนะคะมีส่วนขยายของกรรมแล้วก็ส่วนขยายกริยานะคะอย่างเช่นประโยคแรกนะคะนกร้องนกเป็นประธานร้องเป็นกริยา ประโยคที่2ค่ะพ่อค้าขายผลไม้พ่อค้าเป็นประธานขายเป็นกริยาแล้วก็ผลไม้ถือว่าเป็นกรรมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราข้ามมาดูที่ประโยคสุดท้ายกันเลยนะคะนักกีฬาทีมชาติไทยเล่นวอลเลย์บอลชายหาดเก่งมากนักกีฬาเป็นประธานของประโยคนะคะทีมชาติไทยนี้เป็นส่วนขยายของประธานนะคะว่าทำให้เราได้รู้ว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติไหนนะคะคำว่าเล่นเป็นคำกริยาวอลเลย์บอลในที่นี้ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะคะชายหาดเป็นส่วนขยายกรรมเนื่องจากว่าต้องการจะรู้ว่าวอลเลย์บอลประเภทไหนเป็นวอลเลย์บอลประเภทชายหาดนะ นั่นหมายถึงชายหาดเนี่ยเป็นส่วนขยายกรรมนะคะแล้วก็บอกว่าเก่งมากเก่งมากถือว่าเป็นส่วนขยายกริยาเนื่องจากว่าเราต้องพิสูจน์ได้นะคะว่าเวลาที่เราพูดนะคะเล่นเล่นเป็นยังไงเล่นเก่งมากนะคะดังนั้นเก่งมากถือว่าเป็นส่วนขยายกริยาค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูชนิดของประโยคกันนะคะชนิดของประโยคสามารถแบ่งแยกย่อยได้เป็น3ชนิดด้วยกันนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งนั่นเองนะคะทีนี้ใน3ชนิดนี้นะคะอย่างที่1นะคะก็คือแบ่งตามเจตนาของผู้ส่งสารอย่างที่2ก็คือแบ่งตามลักษณะของโครงสร้างแล้วก็ชนิดที่3นะคะคือการแบ่งตามการเรียงลำดับของคำเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันนะคะ ชนิดของประโยคชนิดแรกที่แบ่งตามเจตนาของผู้ส่งสารนะคะก็สามารถแบ่งได้เป็นประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธประโยคคำถามประโยคขอร้องประโยคคำสั่งนะคะอย่างเช่นในประโยคบอกเล่านะคะฉันหิวข้าว ในประโยคปฏิเสธนะคะก็จะต้องมีคำว่าไม่นะคะอย่างเช่นดินสอแท่งนี้ไม่ใช่ของฉัน ประโยคคำถาม ก็จะมีการถามเพื่อต้องการคำตอบนะคะ อย่างเช่นถามว่าใครไปทำงานวันเสาร์ ประโยคขอร้องเพื่อแสดงความต้องการให้ช่วยนะคะ อย่างเช่นบอกว่าโปรดฟังอีกครั้งนะคะ หรือบอกว่าคุณครูคะช่วยอธิบายให้ฟังอีกครั้งค่ะ แล้วก็แบบสุดท้ายนะคะคือประโยคคำสั่ง เพื่อให้ผู้รับสารเนี่ยทำตามความต้องการนะคะ อย่างเช่นบอกว่าห้ามเดินลัดสนาม อย่าคุยกันขณะที่ครูกำลังสอนเป็นต้นค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าชนิดของประโยคที่แบ่งตามลักษณะโครงสร้างของประโยคมีอะไรบ้าง ก็จะมีอยู่ 3 อย่างนี้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีประโยคความเดียว ประโยคความรวม แล้วก็ประโยคความซ้อนค่ะ สำหรับประโยคความเดียวนะคะ หรือที่เรียกว่าเอกัตถประโยค หมายถึงประโยคที่มีเนื้อความเดียวไม่สามารถแยกย่อยไปได้อีกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รถสองแถวสายหนึ่งแล่นเร็วมาก เพื่อนๆชอบไปสวนสัตว์นครราชสีมา แบบที่2นะคะคือประโยคความรวม หรืออเนกัตถประโยค คือการนำเอาประโยคความเดียว2ประโยคขึ้นไปมารวมกัน แล้วก็จะมีคำสันธานเชื่อมประโยคด้วยนะคะ ทีนี้สำหรับประโยคความรวมเนี่ยก็สามารถแบ่งแยกย่อยได้อีกนะคะ เป็น4ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่1คือประโยคความรวมที่คล้อยตามกันนะคะ ประเภทที่2คือมีเนื้อความที่ขัดแย้งกัน ประเภทที่3ก็คือเป็นเหตุเป็นผลกัน แล้วก็ประเภทสุดท้ายคือเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ประเภทที่3นะคะคือประโยคความซ้อน หรือเรียกว่าสังกรประโยค หมายถึงการนำประโยคตั้งแต่2ประโยคขึ้นไปนะคะเอามารวมกัน โดยจะต้องมีประโยคหลักกับประโยคย่อยนะคะ ประโยคหลักเนี่ยสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่ามุขยประโยค แล้วก็ประโยคย่อยเนี่ยสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้นะคะว่าอนุประโยค ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะคะ เพื่อนบอกว่าแม่จะพาไปเที่ยวทะเลช่วงปิดภาคเรียน ข้อความที่บอกว่าเพื่อนบอกเนี่ยถือว่าเป็นประโยคหลักนะคะคำว่าว่าเนี่ยเป็นคำเชื่อม แล้วก็ที่บอกว่าแม่จะพาไปเที่ยวทะเลช่วงปิดภาคเรียน อันนี้ถือว่าเป็นประโยคย่อยนะคะ หรือมาดูตัวอย่างที่2นะคะ เราอ่านหนังสือซึ่งอาจารย์มอบหมายให้อ่านทุกวัน เราอ่านหนังสือถือว่าเป็นประโยคหลัก คำว่าซึ่งนะคะเป็นคำเชื่อม แล้วก็อาจารย์มอบหมายให้อ่านทุกวันถือว่าเป็นประโยคย่อยนั่นเองค่ะ ค่ะทีนี้มาดูชนิดของประโยคนะคะที่แบ่งตามการเรียงลำดับของคำก็จะแบ่งได้เป็น 4 ประเภทย่อยๆด้วยกันนะคะแบบที่ 1 ก็คือประโยคกัตตุค่ะประโยคที่ 2 ก็คือประโยคกรรมอันที่ 3 คือประโยคกริยาแล้วก็สุดท้ายก็คือประโยคการิตนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในรายละเอียดนะคะว่าประโยคแต่ละประเภทเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง อันแรกนะคะประโยคกัตตุนะคะเป็นประโยคที่มีประธานเป็นผู้แสดงอาการประธานเนี่ยจะอยู่ที่ต้นประโยคนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยรูปแบบประโยคแบบนี้จึงมีการนิยมใช้มากที่สุดนะคะอย่างเช่นบอกว่ารถไฟแล่นคำว่ารถไฟเนี่ยถือว่า เป็นประธานเนี่ยเป็นผู้แสดงอาการนะคะรถไฟมันเป็นยังไงรถไฟมันแล่นนะคะแม่ทำกับข้าวให้ฉันนะคะแม่ถือว่าเป็นประธานที่อยู่ต้นประโยคนะคะก็ถือว่าประโยคเหล่านี้เนี่ยมีความนิยมในการใช้มากที่สุดค่ะ แบบที่2นะคะคือประโยคกริยาประโยคกริยาเนี่ยจะเป็นประโยคที่มีคำกริยาหรือว่าภาคแสดงอยู่ต้นประโยคนั่นเองนะคะจะมีการใช้อยู่2ลักษณะด้วยกันลักษณะแรกนะคะคือการวางคำกริยาไว้หน้าประโยคแล้วก็อีกลักษณะหนึ่งก็คือการละประธาน แบบแรกนะคะวางคำกริยาไว้หน้าประโยคเช่นบอกว่ามีข่าวว่าดาราคนนี้รับงานซ้อน เอาคำว่ามีมาไว้ข้างหน้านะคะ หรือบอกว่าปรากฏเงาประหลาดในหมู่บ้านหลายแห่งนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีการนำคำว่ามีการนำคำว่าปรากฏนะคะมาวางไว้ด้านหน้าประธาน ต่อไปนะคะแบบย่อยที่2นะบอกว่ามีการละประธานนะคะอย่างเช่นทำการบ้านเสร็จแล้วก็ไปเล่นได้ จะเห็นได้ว่าไม่มีการบอกถึงประธานเลยนะคะเนื่องจากว่าอาจจะมีการพูดคุยอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะทำให้รู้แล้วนะคะว่ากำลังพูดคุยอยู่กับใครก็เลยหรือว่าได้กล่าวถึงไปแล้วก็เลยจะไม่ต้องกล่าวซ้ำอีกนะคะก็สามารถละประธานได้ หรือบอกว่าขอเชิญฟังบรรยายเรื่องการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนี่ก็ไม่ได้บอกว่าประธานเป็นใครนะคะ ประเภทต่อมาค่ะประโยคกรรมประโยคกรรมเนี่ยจะมีกรรมอยู่ต้นประโยคนะคะจะมีการใช้อยู่2ลักษณะด้วยกันลักษณะแรกนะคะคือประธานเป็นผู้ถูกกระทำ มักจะมีคำว่าถูกหรือว่าคำว่าได้รับนะคะอยู่ด้วยในประโยคนั้นๆแล้วก็แบบที่2นะคะมีบทกรรมอยู่ข้างหน้าประธานนะคะเมื่อต้องการเน้นให้เห็นถึง เน้นกรรมคำนั้นนะคะทีนี้มาดูแบบแรกนะคะประธานเป็นผู้ถูกกระทำนะอย่างเช่น ขโมยถูกตำรวจจับแล้วมีคำว่าถูกใช่ไหมคะหรือประโยคที่2แม่ได้รับรางวัลแม่ดีเด่นปีนี้คำว่าได้รับนะคะจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นประโยคที่ประธานเป็นผู้ถูกกระทำนั่นเองทีนี้ แบบที่2ค่ะบทกรรมจะอยู่ข้างหน้าประธานนะคะเมื่อต้องการเน้นกรรม เช่นบอกว่าอาหารมื้อนี้ฉันทำเอง เห็นได้ว่าคำว่าอาหารใช่ไหมคะอาหารมื้อนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกรรมของประโยคนะคะแต่ว่าต้องการมาเน้นให้อยู่ด้านหน้าของประธานเนื่องจากว่าต้องการเน้นถึงเรื่องของอาหารนี้นะคะหรือในประโยคที่2ค่ะโรงเรียนแห่งนี้ดูแลเอาใหม่ หรือในประโยคที่2ค่ะโรงเรียนแห่งนี้ดูแลเด็กได้ดีมาก นี่ก็คือเอากรรมนะคะขึ้นมาไว้ด้านหน้านะคะเพื่อต้องการเน้นนะคะว่าโรงเรียนแห่งนี้แหละนะคะไม่ใช่โรงเรียนที่อื่นเลยนะ ต่อมานะคะเป็นประโยคการิตประโยคการิตเนี่ยคือประโยคที่มีผู้รับใช้รวมอยู่ด้วยนะคะมักจะมีคำว่าให้อยู่ในประโยคนะคะผู้รับใช้เนี่ยหมายถึงว่าก็จะต้องมีคนที่บอกว่าให้ใครทำอะไรนะคะแล้วก็มีคนนั้นเนี่ยที่สนองตอบต่อความต้องการของผู้ส่งสารนะคะก็เลยเรียกว่าเป็นผู้รับใช้นะคะอย่างเช่นตัวอย่างประโยคนะคะแม่บอกให้น้องล้างจานมีคำว่าให้นะคะ ในประโยคนี้น้องถือว่าเป็นผู้รับใช้นะเนื่องจากว่าแม่เนี่ยบอกให้น้องทำอะไรบอกให้น้องล้างจานน้องก็เลยไปล้างจานนะคะ ประโยคที่2ค่ะคุณตาให้หลานๆเก็บผลไม้หลานๆถือว่าเป็นผู้รับใช้นะคะเนื่องจากว่ามีคำว่าให้นะคะแล้วก็คุณตาเนี่ยก็ได้บอกให้หลานๆไปเก็บผลไม้แล้วก็หลานได้ไปเก็บผลไม้นั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของประโยคการิตนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในบทที่ 6 นี้นะคะเรื่องของโครงสร้างประโยคในภาษาไทยก็จะเห็นได้ว่าก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องของประโยคเนี่ยเราก็ต้องรู้ตั้งแต่เรื่องของพยางค์คำวลีนะคะแล้วก็มาถึงในเรื่องของประโยคในการจำแนกประเภทของประโยคเนี่ยก็สามารถจำแนกได้หลากหลายวิธีด้วยกันก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์นะคะว่าเราจะใช้เกณฑ์อะไรในการแยกอย่างไรก็ตามเราก็ควรที่จะเลือกใช้คำนะคะมาประกอบมาแต่งเป็นประโยคให้ถูกต้องนะคะเพื่อการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพค่ะ